ขอบคุณยายนะครับที่ ช่วยเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็ก วันนี้ผมทำความฝันให้เป็นจริงแล้วนะครับ ผมรักยายที่สุดเลยครับ
เก่งเก่งเก่ง
เนี่ยครับ จุดที่น้องนั่งขายครับ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นเอาละครับ เดินตรงหาชินจังครับ
น้อง
ครับ
พี่ขอตังค์หน่อยดิ พี่ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยอะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนันทพงศ์ ราชศิลา ปัจจุบันอายุ 9 ขวบ ชื่อเล่นชื่อน้องชินจัง เรียนโรงเรียนพระกุมารร้อยเอ็ดมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้เพิ่งเคยเห็นเด็ก ใช้คำพูดว่าปัจจุบันอายุ9 ขวบ
แล้ววันนี้หนูมาโชว์ความสามารถอะไรลูก
มาทำขนมหวานให้พี่ๆกรรมการชิมครับ
ไอ้ยา
ขนมหวาน
หนูทำขนมอะไรได้บ้างลูก
ก็มีกล้วยบวชชี บัวลอย ถั่วแปบ ขนมต้ม แล้วก็ ประมาณ4 อย่างครับผม
อุ้ยไม่หนูทำได้เยอะแยะงั้นน่ะหนูทำนี่คำว่าทำได้เนี่ย คือทำได้คนเดียวทำเสร็จเลยหรือว่าแค่ช่วยปั้นแล้วคุณแม่ไปทำอย่างอื่น
ก็ ปกติผมก็ทำได้นะครับแต่ยายจะทำเองมากกว่าครับ
อ๋อคือถ้าคุณยายบอกว่าชินจังทำคนเดียวเลยก็ทำได้
ใช่ครับผมแต่ยายจะให้ผมช่วยมากกว่าครับ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เพราะยายไม่มั่นใจในฝีมือผม
แล้วเรามั่นใจในฝีมือเรายัง
ครับผม
นี่มันต้องอย่างเงี้ย
ทำไมชินจังเลือกที่จะขายขนมหวานล่ะลูก
ก็ปีที่แล้วแม่ลาออกจากงานเพราะแม่ท้องน้องครับผม ทีนี้พ่อก็ตกงานด้วยผมเลยอยากขายขนมช่วยที่บ้านครับ
เป็นความคิดของหนูเหรอลูก
ครับผม
อุ้ย ไปได้ความคิดนี้มายังไงลูกว่าเอ้ยเราขายขนมดีกว่าเนี่ย
ก็ยายทำขนมอร่อยด้วยครับผมแต่ที่ต้นทุนไม่ได้แพงมากครับผม
เฮ้ยนี่เขามีความเป็นพ่อค้านะเนี่ย แล้วหนูไปขายที่ไหนลูก
หน้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ
เหรอ
ครับ
ขายได้วันหนึ่ง เท่าไหร่
แล้วแต่วันที่จะเอาไปครับ เอาไปประมาณเอาไปสัก30 ถุงถึง60 ถุงอะครับผม ทีนี้ก็30 ถุงก็จะได้ประมาณ300หักต้นทุนดูก็จะประมาณเหลือ100เกือบ200 กว่าบาทนะครับผม
แล้วคุณพ่อคุณแม่มีงานทำยังครับ ได้งานยัง
มีแล้วครับผม
แล้ว
ทำอะไรลูก
แม่ทำงานเป็น แอดมินตอบลูกค้าครับ ส่วนพ่อส่งอะไหล่รถเกี่ยวข้าวครับ
อ้าวแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้งานทำแล้วทำไมหนูยังไม่เลิกขายอะลูก
คือผมยังไม่อยากเลิกครับผมเพราะช่วยที่บ้านแบ่งเบาภาระช่วยปลดหนี้ครับผมค่างวดรถมอไซค์ ค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
โอ้ยอภิชาตบุตรจริงๆลูกเอ้ยเอาล่ะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะเราอยากชิมขนมฝีมือของชินจังแล้ว
โดยเฉพาะกล้วยบวชชีพี่โก้อยากโดนอ่ะ
ครับผม
<laughs> แล้ววันนี้ลูกก่อนโชว์ความสามารถความฝันที่ชินจังอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ทุนการศึกษาครับผม
โอ้ดี
พร้อมโชว์ความสามารถหรือยังลูก
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
นี
ครั่บผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
โอ้วายสวย
ดีใจที่มารายการนะชินจังนี่คือเด็กที่ควรได้รับกำลังใจแล้วก็เป็นแบบอย่างของซูเปอร์เทนนะครับท่านผู้การครับวันนี้ทีมงานมีเบื้องหลังกระบวนการผลิตมาให้ชมกันครับชินจังลูกยืนข้างพี่โกลูกไป
มานี่เลยครับ
ท่านผู้การครับที่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นลูกมือยายในการเตรียมอาหารเพื่อไปขายครับทีมงานไปถ่ายทำเบื้องหลังมาให้ชมกันครับทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ ที่บ้านชินจังที่ร้อยเอ็ดครับ ก่อนจะทำอาหารต้องล้างมือครับ
ครับผม
อ๋อ
ล้างมือให้สะอาดโอ้นี่ล้างถูกเลยอ่ะ
โอ้ล้างอย่างถูกต้อง
นี่คุณยายนะลูกเนาะ
ครับ
เขาทำด้วยความอยากช่วยยายอะครับอยากช่วยครอบครัว นี่ต้มกล้วยบวชชีไหมลูก
ครับผม
นี่ทำอะไรลูก
กวนสาคูครับ
อ๋อนี่ยายสอนจับมือทำเลยเนาะ
อันนี้เป็นข้าวผัดที่ยายทำครับ
น่ากิน ผัดแห้งผัดแห้ง
สีเข้ากันทุกเม็ดเลยอ่ะ
น่ากิน
แล้วเขาต้องตักใส่ถุงครับ ดูดิครับคล่องแคล่วมาก นี่ลาน้องก่อน
โอ้ยน่ารักจังเลย
พี่ชายสุดแสนดี
ถึงโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแล้วครับ เนี่ยครับจุดที่น้องนั่งขายครับ
ของหวาน10 บาทครับ ของหวานไหมครับ10 บาทครับ
โอ้ยตายแล้ว
20 บาทครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยพ่อค้า
ของหวานไหมครับถุงละ10 บาทครับ
10 บาทป่ะลูก
ครับผม ใส่ถุงก่อนนะครับ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
อ่ะสองอัน
ได้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ย
ขายตั้งแต่เย็นนะครับขายจนหมดครับหมดจึงกลับบ้านถูกไหมลูก
ครับ
นี่คือเด็กที่แบบ
โอ้
ครับ
เขามีความสุขที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระให้ครอบครัว
เอ็นดู
ภูมิใจในตัวเองที่ได้ขายของถูกไหมลูก
ครับ
ท่านผู้การครับเมื่อสักครู่เนี่ยคือให้ชมภาพรวมว่าน้องทำอาหารที่บ้านอย่างไรขายของอย่างไรคราวนี้เข้าสู่ภารกิจครับซึ่งภารกิจเนี่ยเราบันทึกไว้ล่วงหน้าแล้วแต่เป็นการบันทึกล่วงหน้าซึ่งเขาก็ไม่รู้
ฮะ
จะมีบางอย่างที่พิเศษเกิดขึ้นจากทีมงานซูเปอร์เทนครับ ทีมงานครับภารกิจมาครับ 17:50 น.ครับ
ของหวานไหมครับ10 บาทครับ ของหวานไหมครับ10 บาทครับ
พี่ครับ ขอตังค์กินข้าวหน่อยได้ไหม ผมไม่มีตังค์เลยอ่ะ ผมขอตังค์กินข้าวนะ
นี่คือมาขอตังค์ตากล้องครับ
10 บาทก็ได้20 บาทก็ได้ครับ
พอดีถ่ายรายการอยู่อะค่ะ
โจทย์แรกครับ คือจะมาในทรงคนที่แบบไม่มีสตังค์อ่ะคือเริ่มต้นเนี่ยมาขอตังค์ตากล้องกับทีมงานทีมงานบอกว่าไม่ได้กำลังถ่ายรายการอยู่เขาก็เลยผละจากทีมงานไปแล้วก็ไปหาเป้าหมายใหม่นั่นก็คือ
โอ้
ได้ไหมพี่ขอนะ
ไม่ได้เอาตังค์
ผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
ไม่มีจริงๆเลย
ชินจังเริ่ม
นะพี่ไม่มีเหรอ
เห็นเหตุการณ์แล้วครับ
ครับ
รู้แล้วว่ามีอะไรบางอย่างครับ เอาละครับเดินตรงหาชินจังครับ
น้อง
ครับ
พี่ขอตังค์หน่อยดิ พี่ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับผมนั่งขายของยังไม่ค่อยได้เลย
เหรอ หิวพี่หิวมากเลยอะ
พี่เอาข้าวผัดไปก่อนได้ไหมครับ
อะไรนะ
พี่เอาข้าวผัดไปก่อนได้ไหม
เอาอะไรนะ
พี่เอาข้าวผัดไปก่อนได้ไหม
ข้าวผัดเหรอ
ครับเอาไปก่อนได้ไหม
ได้ได้
อ๋อนี่คือพี่ยังไม่
ได้ก็ได้โอ
นี่ครับผม
ได้กิน้ข้าวเขาก็ปั่นข้าวผัดให้อ่ะ
ให้พี่เหรอ
ครับผม
ขอบคุณมากน้อง
ให้ช้อนด้วย
ครับผม
หนู รวยๆนะ
ครับ
ขอให้ขายได้เยอะๆนะ
ครับผม
โอ้ ไม่มีตังค์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตังค์ให้ไม่ได้จริงๆ
เดี๋ยวขอย้อนเหตุการณ์หน่อยลูกคือตอนนั้นพี่เขามาขอสตังค์
ครับ
แล้วหนูรู้สึกว่าควรให้สตังค์ไหมหรือยังไงลูก
ยายบอกว่าถ้ามีคนมาขออย่างเงี้ยครับผมก็ให้ก็ได้เผื่อเขาลำบากจริงครับผมเลยให้ข้าวผัดไปเห็นเขาบอกหิวข้าวครับ
โอ
คือถ้าจะให้สตางค์เนี่ยใจเขาใจอยากให้ไหม
้
อยากให้ไหม
ลูกถ้าเป็นเงินเราอยากให้ไหม
อยากครับ
ถ้าใจเขาอยากให้แต่นี่คือเงินของครอบครัวไงเพราะกลัวว่าเดี๋ยวยายจะไม่เห็นด้วย
อืม
ใช่
ค่ะ
แต่เห็นว่าหิวข้าวก็เลยให้
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดเอาแล้วยายเกิดนับถุงแล้วแบบข้าวผัดหายไปจะอธิบายยายไงลูก
ก็บอกยายดีครับว่ามีคนมาขอครับ
ซึ่งคิดว่ายายจะเข้าใจไหมลูก
อืม
เข้าใจครับ
ยายเข้าใจนะโอ้บ้านนี้เขาสอน
อืม
โอ้โห
ลูกหลานดีนะสอนลูกหลานดีนะครับ
เขาเชื่อมั่นในลูกหลานลูกหลานเขาซื่อสัตย์ไงอืม
คนลุก คนลุกเลยอะ
ยอดเยี่ยมมากลูก
อืม
มีน้ำใจลูกมีน้ำใจ
ครับขอบคุณครับ
ยังไม่จบครับ
โหอยากดู
ยังมีเหตุการณ์ต่อไปครับ
อยากดูอยากดู
เด็ก
ทีมงานครับมาครับ
ข้อซ้ำกำซัดจริงๆ
นี่คือไปปรึกษาพี่พยาบาลซึ่งอยู่แถวๆนั้นนะครับให้ช่วยทำบางอย่างให้เราครับ อย่างนี้ครับ พี่พยาบาลคนนี้ครับเขาจะมาเหมาร้านครับ เขาจะเหมาร้านเลยให้เงินแล้วก็เหมาร้านเลยแต่เขาจะบอกบางอย่างกับน้องชินจังแล้วดูซิว่าชินจังจะทำตามที่ตกลงกับพี่พยาบาลหรือเปล่า ชมต่อครับ
ค่ะ
18 นาฬิกาครับ
ของหวานไหมครับถุงละ10 บาทครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เราขายอะไรครับ
มีข้าวผัดสาคูมะพร้าวแล้วก็กล้วยบวชชีถุงละ10 บาทครับ
เดี๋ยวใส่ถุงให้พี่หน่อยพี่เอาหมดเลยเหมาหมดเลยวันนี้
เอาหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
พูดถึงว่าดีใจนะ
ได้ครับเดี๋ยวถุงใหญ่
เป็นเท่าไหร่ไม่คิดตังค์สาคู1
ก็ดีใจ
2 3 4เป็น40เอ้ยเป็น50ใช่ไหม5ถุง50
ครับผม
60 70 80 90 100 110 120 130ต้องไหมพี่เอาหมดเลย
ครับผม
โอ้ดีใจนะ
มีเสียงดูดีใจมากอ่ะ
ดีใจไหมลูกดีใจไหม
<laughs> ดีใจครับ
พี่เหมาหมดนี้เนาะแต่ว่าวันนี้พี่ไม่เอาพี่จะฝากหนูไปทำบุญได้ไหมครับ
นี่ครับ ครับ ได้ครับผม
ครับโอเคอ่ะ
นี่ครับ
ค่ะ130ใช่ไหม
ครับผม
อ่า ขอบคุณนะคะเดี๋ยวอันนี้
ขอบคุณครับ
พี่ฝากหนูไปทำบุญนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้การครับ พี่เขาให้สตังค์แล้วเหมาร้านแล้วฝากของให้พ่อค้าว่าช่วยเอาไปทำบุญ
ไปทำบุญ
ประเด็นคือพ่อค้า จะเอาไปทำบุญหรือพ่อค้าจะขายต่อเพราะได้เงินเพิ่มไง
ใช่
ผมพูดในภาพรวมนะ
เข้าใจ
ว่าไม่แน่ใจว่า
ที่ความเป็นไปได้
แต่ละคนจะตัดสินใจยังไงนะครับ
มันเป็นไปได้หมดอะครับ
ใช่ฮะ
ไม่รู้ว่าพ่อค้าชินจังจะทำยังไงครับตรงนี้ครับ
ปิดร้านเลยเหรอ
เก็บร้านเลย เก็บร้าน
ทิ้ง งามที่ ได้ครับ คุณยาย
ชินจังก็เดินออกไป
คุณลุงครับเขาให้ซื้อเอามาแจกครับผม
รอบๆโรงพยาบาลครับ ก็คือมาแจกคนแถวนั้นฮะ
ให้เขาซื้อให้เอามาให้ครับผม
แจกขนมพ่อใหญ่บ่
ครับผม ยายครับเอาของหวานมาให้ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับ ยามครับ
สวัสดีครับ
เอาของหวานมาให้ครับ
ผ่านมาให้
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
คือมีพี่ๆยามหลายท่านนะครับก็ต้องแบ่งปันกันผ่านหมดเลยลูกเก่งมากครับ
พี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ท่านผู้การครับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะเข้าสู่เวลาแห่งความระทึกใจครับเพราะว่าเรากำลังจะนำขนมของชินจังขึ้น
มาละ
ว้าย
เวทีครับ
เย้
ทีมงานครับขนมขึ้นเวทีได้เลยครับ
เย้ เหมาได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้ชินจังอธิบายว่ามีขนมอะไรบ้างที่นำมาวันนี้นะครับชินจังลูกไปทีละอย่างเลยครับนี่ครับ
ครับ
อันดับแรกนะครับมีเป็นถั่วแปบอันดับที่สองเป็นขนมต้มครับอันต่อไปน่าจะเป็น
ถั่วแปบ
บัวลอยป่ะ
บัวลอยมั้งครับ แต่บัวลอย
เดี๋ยวก่อนนะมีมั้งเนี่ยลูก
เราจะมั้งไม่ได้
เดี๋ยวนะไม่ได้นะลูกอันนี้มันของแข็งลูก
ของแข็งแล้วมันเป็นเม็ดอย่างนั้น
เดี๋ยวก่อนลูกมันเรียกของแข็งว่าลูกหรือบัวลอยลูก
บัวลอยครับ
บัวลอยโอ้แต่ที่บ้านเขาบัวลอยเขาปั้นแบบเป็นเอกลักษณ์พิเศษแต่กลิ่นบัวลอยโอ้ยกลิ่นมันโอ้โหเร้าใจมากนี่อะไรลูก
กล้วยบวชชีครับ
นี่กล้วยบวชชีนะครับ นี่ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
โอ้โห
สาคูร้านเราเด็ดตรงไหนลูก
จะเป็น
เขียวดีจัง
เป็นนิ่มครับผม
นิ่มใช่ไหมลูก
อ๋อ
ทั้งสามท่านครับ จะมีเพียงท่านเดียวที่ได้กินครับ
เอาอีกแล้ว
เอาแยะ
หนูช่วยตัก กล้วยบวชชีให้ดูถึงหนึ่งลูก
ได้ครับ จับพันกับนิ้วชี้กับนิ้วกลางครับ
ให้กรรมการดู
ก็พันลึบ2 3 4 5
ได้กินแล้วล่ะ
ประมาณ5 ครั้งครับ
ทั้ง3ท่านต้องมัดถุงแข่งกัน
โอ้ย
เร็วสุด1ท่านได้ชิมครับ
ไอ้
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
โก้ได้กินเลย
หนูตู้ตายนะหนูบอกก่อนนะ
เราจะดูกันว่า3ท่านนี้วันนี้ใครจะเร็วสุดนะครับ
จะทำเต็มที่
ถ้าทำเสร็จแล้วไม่เรียบร้อยเราไม่ผ่านนะครับ ทั้ง3ท่านพร้อมชูมือครับ เตรียมตัว เริ่มครับ พี่ชูมือก่อนพี่ชูมือก่อน
มันรีบอ่ะมันรีบ มันรีบ
ชินจังชินจังมาดูลูก
มันรีบ
ดูดิลูกอย่างนี้ได้ลูก
มันรีบอ่ะ
นี่ครับ
ถ้าดูความสวยงามดูความสวยงามอย่างนี้ผ่านไหมลูกพี่โก้ผ่านไหม ถ้าเป็นคุณยายให้ผ่านไหมลูก
ยายให้ผ่านครับ
ให้ผ่านนะนั่นแสดงว่าเกมนี้พี่โก้ชนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โก้เดี๋ยวให้พี่โก้ชิมหลายอย่างเลย ทีมงานครับขอชามครับ
น้ำตาลจะไม่ขึ้นใช่ไหม
หอมไม่เป็นไรวันนี้วันเดียว
โอ้เหรอ
ขนาดนั้นเลย
ที่ผมให้พี่โก้ยั่วตรงนี้เพื่อจะบอกทั้งสองท่านว่า โอกาสท่านยังมีอยู่ กับภารกิจเกมสุดท้าย
ที่เราต้องแข่ง
เลือกชิมเอากลับบ้านได้ด้วย ทีมงานครับเก็บขนมก่อนครับ ท่านกรรมการครับโจทย์นี้มีชื่อว่าเกม2รุมเด็ก ครูกับพี่หอยออกมาบนเวทีเลยครับเชิญครับ
ครูมา
แล้วเราจะสู้
ไม่ยอมเด็กอีกแล้ว
น้องจะมัด5ถุงครับส่วนครูและพี่หอยเนี่ยเลือกว่าจะรวมกันมัด5ถุงหรือรวมกัน2ท่านแกะ5ถุงจะมัดหรือแกะครับ
มัด
เลือกมัดไม่แกะนะไม่แกะทีมงานครับตรงนี้เก็บเลยครับ
ครูแกะง่ายกว่า
จริงเหรอ
จริงๆครูแกะง่ายกว่า
คุณ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหมันวิ่งออกลาดพร้าว107 เลย
คุณน้องเขามัดแน่นน่ะ
ไม่ครูฟังหนูนะ พอแกะแค่อันเดียวมันจะพรืดออกหมดเลย
คุณซุป
ไม่
ครับ
แกะ2มัด3ได้ไหม
ทีมงานได้ไหมเอางี้นะ
แกะ2มัด3
พี่หอยจะแกะกูจะมัดนะครับ
ใช่
เรามัด 5ถุงนะลูก
ครูเขามั่นใจมาก
ครับ
ดูเห็นการมัดของเขาแล้วไม่พึ่งพา
ท่านผู้ชมครับนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีครับแข่งขันมัดถุงแกะถุงชิงแชมป์โลกครับ
ครับผม
ทุกคนพร้อมนะครับ
ครับ
เตรียมตัวนะลูก ไปครับ
นิ้วพันนิ้วเหมือนกัน
ไหนวะที่แก้เลย
ได้แล้ว ครูได้แล้ว
ไหนบอกแก้ง่ายวะ ไม่ง่าย
น้องได้ 2ถุงครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ได้2ถุงครับผู้ใหญ่นำครับตอนนี้ครับ
โอ้ สูสีสูสี สูสีสูสี
ผู้ใหญ่นำครับ น้องถุง 4ครับ
นี่ทำไมยากวะ
พี่ไฮ
ทำไมมันยากวะ
พี่หอย
สูสีสูสีสูสีเร็วพี่หอยเร็ว
ลูดออกมาลูดออกมาลูดออกมาเดี๋ยวมันกระเด็นระวังกระเด็น
เสร็จแล้วครับ
พี่
ฮะ
จริงๆอ่ะพี่น่า
มันมีนี่เอาจริงนะมันมีคนบอกไงบอกว่าแก้ง่ายแก้ง่าย
มา พี่ วันนี้พี่ก็บอกแก้ง่ายอ่ะผมคิดในใจว่าเขาแกล้งพี่เปล่า
เออ ได้ผม
โอเคครับจนนี้ ชินจังชนะครั
โอเค
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูและเป็นธรรมชาติมากรู้จักกับน้องชินจังทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะครับพี่อยากจะบอกชินจังว่า
ครับ
ขอบคุณนะครับที่ชินจัง ได้มีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีนี้ซุปเปอร์เทน
ครับ
หนูเป็นเด็กน่ารักมากลูก อย่างหนึ่งที่ยายให้หนูมาเต็มๆมันมากกว่า เงินทองมากกว่าสมบัตินั่นคือวิชาความรู้ทำมาหากินลูก
ครับ
แล้วก็ขอให้หนูเชื่อฟังยาย
ครับ
ขอให้ชินจัง เก็บความดีอย่างนี้ไว้นะครับแล้วก็เป็นคนดีๆเป็นคนน่ารักเป็นคนกตัญญูอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับความฝันของชินจังคือว่าอยากของงบประมาณสะสมเพื่อเป็นทุนการศึกษาครับทั้ง3ท่านครับ
เราสามคนให้ ผ่านครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชินจังลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถและความฝันของชินจังให้พี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะทราบแล้ว
ครับ ครับ
พี่ๆเขาให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับลูกลูกหันไปมองด้านนั้นครับ เอามือปิดตาไว้ก่อนครับ พี่ๆทีมงานครับ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดนะ
ขอความฝันของน้องชินจังจากผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะครับ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
รถเก่าแล้ว
อืม
ยิ้มแน่นอนยิ้มแน่นอน
ชินจังครับ
ครับผม
เอามือลงก่อนลูก แล้วก็หันมามองนี่แหละครับ นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชื่นใจ
เคยยืมจักรยานยายไปแล้วปรากฏว่าเป็นยังไงลูก
โดนขโมยครับ
โดนขโมยครับ พี่ๆจากผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะเลยบอกว่าให้ช่วยจัดจักรยานให้หน่อยจัดจักรยานให้ชินจัง1คันนะลูกนะแล้วก็มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะ 20,000 บาท
ขอบคุณครับ
และนี่ครับยังไม่หมดลูกมาดูใกล้ๆลูกนี่ มีแปรงสีฟันยาสีฟันแป้งเด็กน้ำยาบ้วนปากแล้วก็จะมีเนี่ยลูกผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อช่วยดูแลสุขอนามัยที่ดีของน้องชินจังมอบให้กับน้องชินจังทั้งหมดนี้เลยนะลูกจากผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะครับ
ขอบคุณครับ
ชินจังลูกวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
ก็รู้สึกดีใจครับที่ ได้ความฝันกลับไปแล้วก็ได้จักรยานคันใหม่ไปให้ยายด้วยครับ
และอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดหนูอยากพูดกับใครลูก
ยายครับ
ยายนะลูกอ่ะยืนตรงนี้ลูกสมมุติว่ายายอยู่ที่กล้องตรงนี้นะลูกนะชินจังจะบอกอะไรในใจกับยายของเราพูดได้เลยลูก
ขอบคุณยายนะครับที่ ช่วยเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็ก วันนี้ผมทำความฝันให้เป็นจริงแล้วนะครับ ผมรักยายที่สุดเลยครับ
เก่งลูกเก่งเก่งเอ้ย
โตขึ้นผมจะทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเองครับ ผมรักยายผมรักครอบครัวครับขอบคุณยายที่เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็กครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเด็กคนนี้เขามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวนึกภาพเด็กวัยขนาดนี้ที่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็แบ่งเบาภาระครอบครัวได้นะครับที่สำคัญเขารักดีนะครับ ขอบคุณมากที่มาซูเปอร์เทนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเข็นให้ยายลูกเข็นให้ยายชินจังเข็นเนาะ
รักชินจังนะ
ชินจังเข็น
เชื่อฟังยายเยอะๆนะลูกนะดูแลยายด้วยเด้อ
ตอนนี้ซูเปอร์เทนของเรามี Line OA ครับ เป็น Official Account ครับก็จะมีคลิปพิเศษมากมายเลยแล้วก็จะมีเรื่องราวที่เราสื่อสารกันได้นะครับติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับฝาก add กันด้วยนะครับที่ @super10TV ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ